แฟนเชลซีขอบใจผีซื้อเมาท์จนได้พาลเมอร์แถมยังส่งซานโชมาให้ แม่แฟนเชลซีช่วงนี้ครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยครับเพราะว่าการที่แมนยูไนเต็ดนั้นใจดีครับซื้อเมสันเมาท์ไป หกสิบสี่จุดสอง ล้านยูโรทำให้เชลซีเนี่ยมีเม็ดเงินไปซื้อโคลพาลเมอร์มาจากแมนซิตี้ครับตอนแรกเนี่ยแฟนๆเชลซีก็มองว่าอะไรวะเนี่ยไปดึงโคลพาลเมอร์มาจากแมนซิตี้เด็กคนนี้ดูผอมๆดูแล้วมันไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่เลยนะอายุก็แค่ยี่สิบต้นๆสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าดูเก้ๆกังๆนะแล้วเชลซีก็ไปทุ่มเงินต้องสี่สิบเจ็ดล้านยูโรดึงนักเตะสำรองแมนซิตี้มาแต่ดึงมาฤดูกาลแรกครับนี่ถือว่าผลงาน top class สุดๆเลยทีเดียวนะครับเราไม่นับฤดูกาลนี้นะฤดูกาลนี้เรารู้อยู่แล้วว่าสุดยอดครับและณตอนนี้ครับโคลพาลเมอร์เนี่ย ค่าตัวที่ Transfer Market เนี่ยประเมินคือเก้าสิบล้านยูโรเลยทีเดียวครับผลงานในฤดูกาลก่อนนะครับโคลพาลเมอร์กับเชลซีนะครับมันโดดเด่นเกินห้ามใจครับยี่สิบสองประตูสิบเอ็ดแอสซิสต์นับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะครับ เอฟ เอ คัพ หนึ่งประตูสองแอสซิสต์ในคาราบาวครับสองประตูสองแอสซิสต์เรียกว่าโคตรโดดเด่นสุดยอดสุดโหดเป็นอย่างมากเลยครับยี่สิบห้าประตูกับอีกสิบห้าแอสซิสต์จากการลงสนามให้กับเชลซีเนี่ยสี่สิบหกนัดเรียกว่าผลงานนั้นโดดเด่นสุดยอดเป็นอย่างมากครับซึ่ง การที่ดึงโคพาเมอร์มาครับตัดไปหาเมสันเมาท์นะครับที่แมนยูไนเต็ดดึงมาเนี่ยเอาฤดูกาลก่อนเลยนะครับไม่ต้องเอาผลงานเอาแค่การลงเล่นก็พอครับส่วนค่าตัวของเมาท์เนี่ยตอนนี้ Transfer Market เนี่ยประเมินอยู่เพียงแค่สามสิบห้าล้านยูโรเท่านั้นนะครับฤดูกาลที่แล้วครับเล่นให้กับแมนเชสเตอร์แต่ทุกรายการรวมกันทั้งหมดนะเจ็ดร้อยห้าสิบหกนาทีครับพรีเมียร์ลีกสิบสี่นัดมีหนึ่งประตูนะหนึ่งประตูเนี่ยที่เมสันเมาท์ยิงได้ครับคือเกมที่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง นะฮะแล้วก็อีกหนึ่งแอสซิสต์เนี่ยทำได้ในเกมคาราบาวครับนะครับที่ทำให้แมนยูนั้น ช่วยชนะคริสตัลพาเลซไปได้ในรอบที่สามชนะไป สามศูนย์ เขาแอสซิสต์ได้ แต่เรื่องของอาการบาดเจ็บครับโอ้โหเจ็บน่องบ้างละเจ็บอะไรบ้างแหละเอาแอดแอดบ้างแหละผลงานลงมาก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวนะครับเรียกว่าแฟนแมนยูไนเต็ดนั้นหัวเสียกันใหญ่นะครับว่าเอาอะไรมาวะเนี่ยเมสันเมาท์แถมใส่เบอร์เจ็ดเบอร์ตำนานที่กลายเป็นเบอร์อาถรรพ์เมสันเมาท์นั้นเล่นได้ห่วยแตกไม่ได้เรื่องเป็นอย่างมากทีเดียวครับและก็ในฤดูกาลนี้ครับเมสันเมาท์ได้รับโอกาสลงสนามแต่ไม่เป็นชิ้นเป็นอะไรครับ เล่นพรีเมียร์ลีกไปแล้วสามนัดโดนไปสองใบเหลืองโดยเฉพาะเกมล่าสุดครับลงมาทำไมก็ไม่รู้ครับลงมาปุ๊บเหลืองทันทีครับเกมเจอกับสเปอร์ไม่รู้ว่าไปหัวร้อนมาจากไหนลงมาฟอร์มก็ไม่เป็นโลเป็นพายเลยทีเดียวนะครับแถมหัวแตกอีกต่างหากไม่รู้เหมือนกันว่าเกมไปเยือนปอร์โต้จะลงได้หรือเปล่านะครับยูโรป้าก็ลงไปแล้วก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันคอมมูนิตี้ชิลลงมาก็ไม่ได้เรื่องนะครับจะให้มาแทนบรูโน่ก็เล่นไม่ได้ฤดูกาลนี้มีการเจ็บแฮมสตริงไปแล้วดูแล้วไม่ไหวเลยเดียวครับทำให้แฟนเชลซีรู้สึกว่าอ้อยขอบคุณนะที่ซื้อเมาส์ไปทำให้เงินไปซื้อพาลเมอร์แต่มันไม่แค่นั้นนะสิครับ เจดอนซานโชครับนี่คืออีกหนึ่งดีลครับที่แมนยูไนเต็ดนั้นปล่อยไปให้กับเชลซีนะครับคือแมนยูไนเต็ดก็รู้สึกว่าซานโชเนี่ยอนาคตกับแมนยูไนเต็ดไม่มีแล้วและก็คิดว่าซานโชเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ได้คนก็มองแบบนั้นนะครับแต่พอซานโชครับย้ายไปที่เชลซีกลายเป็นคนละคนเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าผลงานซานโชเนี่ยมันโดดเด่นซะเหลือเกินนะครับโดดเด่นจนกระทั่งแฟนเชลซีเองรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคนเดียวกันกับที่อยู่กับแมนยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับเพราะว่าย้ายมาปุ๊บนะครับผมแบบยืมตัวก็จริงครับแต่มีออปชั่นบังคับซื้อขาดราวๆประมาณยี่สิบห้าล้านปอนด์ซึ่งแมนยูไนเต็ดเนี่ยซื้อมาแพงมากๆเลยเดียวครับประมาณสักเจ็ดสิบล้านแต่ว่าทางฝั่งของเชลซีเนี่ยมีออปชั่นบังคับซื้อขาดอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นแถมตอนนี้นะครับลงเล่นให้กับเชลซีตอนนี้สามนัดทำไปสามแอสซิสต์โอ พ่อเจ้าพระคุณพุนช่องนะครับลงเกมเจอกับบอร์นมัธก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูยิงประตูชัยเกมเจอกับเวสต์แฮมครับแกก็แอสซิสต์ให้กับนิโคลาแจ็กสันยิงประตูได้อีกและก็เกมล่าสุดนะครับแอสซิสต์ได้และก็เรียกได้อีกนะอีกหนึ่งจุดโทษอีกต่างหากนะครับแอสซิสต์ให้กับโคพาเมอร์และก็เรียกจุดโทษให้กับโคพาเมอร์เรียกได้ว่าโอ้โหโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นริมเส้นฝั่งซ้ายของเชลซีโดดเด่นขึ้นมาในขณะที่ตัดไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเมสันเมาท์นั้นฟอร์มอย่างย่ำแย่ฟอร์มอย่างห่วยแตกแฟนแมนยูไนเต็ดนั้นรู้สึกเซ็งสุดๆแต่ในขณะที่เชลซีนั้นได้ไปสองของดีครับโคพาเมอร์และก็ซานโชสองคนนี้เป็นศิษย์ก้นกุฏิของแมนซิตี้มานั่นเองนะครับและก็เล่นร่วมกันได้อย่างดีและก็โดดเด่นเป็นอย่างมากทำให้ตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดนั้นได้ของนักเตะจากที่เชลซีนั้นผลงานไม่ได้เรื่องไปในขณะที่ เชลซีนั้นได้ทั้งพาลเมอร์และก็ซานโชมาได้ของที่สุดๆตอนนี้ผลงานของเชลซีโคตรโดดเด่นไปเดียวในขณะที่ผลงานของแมนยูไนเต็ดนั้นตกต่ำสุดและเทนฮากก็เป็นคน request เองว่าอยากได้เมสันเมาท์เพราะฉะนั้นดีลนี้เทนฮากรับไปเต็มๆครับ